วาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเรียกได้ว่าเป็น งวดสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับงวดสุดท้ายของปีนี้น้องเพชรกล้าจะให้เลขอะไรนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับกดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมกดแชร์ไปเลยนะครับ
ค่ะเอาให้ถึงพันคนสามพันคนหนึ่งหมื่นคนเลยนะรอตั้งนานไหนบอกว่าอยากดูไงคะแล้วทำไมเข้ามาร้อยกว่าคนเอง นะน้อยไปนะคะเดี๋ยวว่าไม่หมุนนะคะเดี๋ยวหมุนพรุ่งนี้นะคะ เข้ามาเยอะๆกดแชร์ไปเลยห้ากลุ่มสิบกลุ่มนะคะ มาค่ะ
มาครับเข้ามาครับเข้ามาครับ มาขอพรน้องเพชรกล้าด้วยกันนะครับขอพรน้องเพชรกล้าร่วมกันนะครับผม แล้วก็เตรียมผลไม้นะครับเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เตรียมอะไรนะครับผลไม้ด้านนี้เลยครับผม นะ ก็จะเป็นผลไม้สีแดงทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นองุ่นนะครับแอปเปิลนะครับแล้วก็ชมพู่นะครับชมพู่ ทับทิมจันทร์นะครับผมสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็บลูเบอรี่แล้วก็เชอร์รี่นะครับเชอร์รี่นะครับผลไม้ทั้งหมดนี้ก็ประมาณเกือบเกือบ สามพัน นะครับผมแล้วผมคัดสรรผลไม้อย่างดีเกรด A นะครับเพื่อน้องเพชรกล้านะครับวันนี้ผลไม้หกอย่างนะครับแล้วก็เตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะขอพรน้องเพชรกล้านะครับขอพรน้องเพชรกล้าร่วมกันนะครับมาขอพรน้องเพชรกล้าร่วมกัน
ดันที่ถึงพันคนนะคะดันที่ถึงพันคนค่ะดันที่ถึงพันคนนะคะเดี๋ยวเราจะขอพรน้องเพชรก้าด้วยกันนะคะเพชรก้า นะงวดที่หกสิบนะงวดที่หกสิบวันพฤหัสที่สามสิบธันวานี้นะคะส่งท้ายปีนะเลขแรกได้เลขแปดนะคะอ่ะเดี๋ยวทอฝันจะใส่นะ ลุ้นกันนะคะ นะไม่ใช่ว่าออกมาแปดสามสามแปดเลขซ้ำของงวดที่แล้วนะคะถ้าออกมาเป็นเลขสามนี่ฮาเลยเรามาจบซ้ำมันก็ไม่แน่นะสามแปดแปดสามออกบ่อยนะคะนี่นะคะเลขแปดก็จะมีเลขคล้ายกันก็คือเลขอะไรพี่เดย์เลขสาม
เลขสาม
สามกับแปดสามก็คือแปดขาครึ่งนะคะก็จดเลขคล้ายไว้ด้วยต่อมาลูกที่สองเพชรก้า อ่าลูกที่สองนะตรงตรงแม่นๆเลยนะโดนจิตโดนใจให้พี่ทอฝันหยุดหมุนในลูกที่ เลขที่หนูให้ด้วยนะคะอ่าแปดคู่กับอะไรคะลูกสองตัวล่างตรงๆเลยนะสองตัวตรงๆคนจะได้ถือลอตเตอรี่กันเยอะๆนะคะ อ่าเพชรจ้าจ๋าโดนจิตโดนใจให้พี่ทอฝันหยุดหมุนในลูกที่หนูให้ด้วยนะวันหกสิบนะงวดที่หกสิบวันที่สามสิบธันวานะคะออกเลขอะไรลูก มาแล้วค่ะ โอ้ยเดี๋ยวที่ที่ฉันคิดเลยมันเป็นงวดเลขดังงวดที่แล้วพี่เด แล้วก็อันอันอันอายุแม่ชีหรือเปล่า
ฮะ
เนี่ยค่ะ แต่อย่าลืมนะอายุแม่ชีนะคะไม่ออกงวดที่แล้วอาจจะออกงวดนี้ก็ได้นะคะดังทั้งประเทศแล้วไม่ออกนะคะ แปดเก้าหรือแปดหกค่ะ นะคะแปดหกหรือแปดเก้านะคะ งวดที่แล้วดังมากดังทั้งประเทศ นะคะอย่าลืมสามหกสามเก้าด้วยนะคะมีปากกาแดงบ่
มีจับใช่จับกัน
ตรงกับที่เราฝันรู้สึกเลยว่างวดนี้จะต้องหมุนได้แปดหกแปดเก้าพี่เดช
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงรู้สึกมาตั้งแต่หลายวันแล้วก่อนหมุน
แล้วอะไรรู้ไหม
อืม
เมื่อวานเนี้ยพี่ไปซื้อลอตเตอรี่
อ่ะ
พี่เหมาแปดเก้าเก้าแปดแปดหกหกแปดหมดเลย
อ่ะจับนี่ค่ะ แคปค่ะ แต่ว่าอย่าลืมกระดกหัวนะ ไอ้ขีดล่างนี่จะเป็นเลขหนึ่งได้ไหมไม่ได้เนาะมันโค้งเนาะมันไม่ใช่เป็นขีดตรงเนาะ
เขาขีดให้รู้ว่าเป็นเลขเก้าไง
อืม
เป็นเป็นเลขเก้า
มาค่ะ อ่ะสิบบาทเลขหกมาหกหรือเก้าไง หกกับเก้าไงคะเนี่ยเลขที่หกสิบใช่ไหม ต่ำหนึ่งก็ยิ่งออกยากค่ะทอฝันชอบแปดหกแปดเก้านะแต่ไปซื้อลอตเตอรี่นะแล้วไม่ต้องมาบ่นว่าเลขอั้นเพราะมันอั้นตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็นะคะคงอั้นอายุแม่ชีนั่นแหละ มันไม่ออกครั้งนี้แล้วอาจจะออกงวดนี้ก็ได้ไม่รู้มาล่างมาบนยังไงซื้อลอตเตอรี่ไว้ถึงมาบนยังไงคุณก็มีโอกาสที่จะลุ้นรางวัลที่หนึ่งได้ใช่ไหมคะ ลวงรางวัลที่หนึ่งได้นะถ้าใครไม่ซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ อ่ะแคปค่ะเพชรก้าเพชรก้าถือ มานี่ อ่ะพี่ดีมาถือปิงปอง อ่ะเขาฝันซื้อสองอย่างเลยเหรอ อ่ะถือปิงปองให้หน่อย อ่ะเอามาโชว์ ชูปิงปองค่ะอ่ะ ชูปิงปองอ่ะแคป อันนี้ปิงปอง นะคะ แต่ส่วนใหญ่น้องเลขเก้าจะเป็นเลขหกทุกงวดนะคะอย่าลืมนะเลขเก้าจะเป็นเลขหกทุกงวดเลขหกจะเป็นเลขเก้าทุกงวดนานๆจะมาเลขหนึ่งเป็นเลขหนึ่งไทยทีนะคะระวังเลขหกเป็นเลขหนึ่งไทยด้วยก็เลยใส่แปดหนึ่งไว้ เนี่ย เลขหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเลขหกกับเลขเก้าเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งไทยได้นะคะระวังหนึ่งไทยนะ ขอบอก แปดหกแปดเก้าอาจจะเป็นแปดหนึ่งก็ได้แปดหนึ่งหนึ่งแปดออกบ่อยเหมือนกันนะคะเข้าใจแล้วรวยหนึ่งค่ะ พิมพ์รวยหนึ่งให้น้องเพชรก้าหน่อยค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อว่าละอภิเดชชนลอตเตอรี่เหรอ
หกแปด นะครับ แปดหกหกแปดแล้วก็ไม่รู้
ว่า
ว่า ก็จะมีที่ทอทอฝันวิเคราะห์แปดหนึ่งหนึ่งแปดด้วยก็ซื้อมา
อ่า มัน
งง
มันเป็นหนึ่งไทยไงอย่ามาเถียงถ้ามันออกแปดหนึ่งขึ้นมาทุกคนถ้ามันออกแปดหนึ่งขึ้นมาอย่ามาว่าทอฝันว่าตอแหลนะเพราะพูดไปหมดแล้วว่าหกคือหนึ่งไทยได้หกหรือเก้าเนี่ยลองเขียนหนึ่งไทยสิคะ
เนี่ย
พี่เด็กเข้าใจไหม
เข้าใจผมอะผมอะเข้าใจ
เพราะว่าไม่ใช่น้องไม่เคยให้น้อง
อยู่กับน้องมานานแล้ว
น้องเคยให้เมื่อสองคือเขาเรียกว่าเราทำเพจมาสองปีกว่าแล้วมันจะมีบางงวดที่ให้
<laughs> ซึ่งก็ตรงกับที่ทอฝันวิเคราะห์นะครับผมก็สนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วยรัฐเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรมนะครับ โอเค
โอเคเนาะใครอยากได้วัตถุมงคลนะอยากได้น้องเพชรก้าอยากได้องอะไรบ้างนะพี่เดชท้าวเวสสุวรรณว่าจับเงินจับทองโทรไปเลยค่ะโทรตอนนี้ได้ไหมวันนี้หยุดไหม
ว่าจับเงินจับทองท้าวเวสสุวรรณ ได้ได้เธอโทรได้เลย
ศูนย์แปดสี่สองหกสี่สองหกสองหกค่ะ